ไปลอยโคกซ่อน พู้น หลานก็ลงไปก่อนแล้ว ไป หลานเอ้ย ซ่อน ซ่อน มองมาที่กล้องหน่อยหลาน นี่หลานเป็นซ่อนลูกกบลูกเขียดแล้ว ไป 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 ไปซ่อนก่อน ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน ไป ถ่ายแล้วนี่ บักหำก็ซ่อน แม่มี่ก็ซ่อน
ไงวะ ไงวะพ่อไง
พอแล้วก็เอาอีก นี่ ได้อยู่นี่
ได้อยู่ ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กก็เอา
ตัวใหญ่อะ
ซ่อนเอาแมงกาบเกี้ยงก่อน เฮ้ย นี่ ได้ลูกกบ ลูกกบตัวบักใหญ่สองตัวพุ้น ป๊าด นี่ เอฟซีเอ้ย ได้สองตัวพุ้น ลูกกบตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ แมงอันนี้ก็เอานี่ โอ้ ลูกกบสองตัว
ไม่หาตัวผู้บนนี่เด้อ
อ๋อ ได้ลูกกบอีกแล้วนี่
นี่ นี่
นี่
โย่
นี่ มันสิไปล่ะ เอ้ย ใส่กระยังก่อน โอ้ ได้อีกแล้วครับ โอ้ นี่ ตัวบักใหญ่นึงนี่ นี่
โอ้ ไปบนเด้ ไปบนเด้
โอ้ โอ้ แบบนี้ได้แม่อันนี้ โอ้ กับเกี้ยง โอ้ ไปแล้ว ไป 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 โอ้ โอ้ ได้อีกแล้ว
นี่ ทำไมไม่หา
แค่นั้นน่ะไม่ได้ฮอดมือมันเหไปแล้ว
เจ๊เล่นจบไหม เฮ้ย แม่นบ่ แม่นบ่
มันแห้งเด้ มันละไว มันแห้งเด้ มันทันลูกกบ ตูมันมีแห้งแล้วมีทันลูกกบ
ลูกกบอีกแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ สอนไปสอนมาก็ได้
โอ้ย นี่จะกินปานใด
เป็นตากินเด้อ เป็นตากินเด้อ โอ้ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
มันแห้งแล้วมันจุ่มลง จุ่มลงก็ได้
ได้ลูกกบเทื่อละสองตัว พุ่นได้อีกแล้ว
เจอบ่
ลูกกบ
บ้านนั้นบ้านนี้เนาะ ได้
กบ ลูกกบ
แม่มดเขาว่าคือ
โอ้ย สอน 2 บาทสิให้มันถืก
ว่าแม่มีนั่นได้หลาย เธอได้ลูกกบทั้งหลาย
เนาะ แต่ว่าอันนี้ตัวละสอง ตัวละสาม
ไปกินน้ำแม่มีเด้อ เยอะนะเด้อ
มันแห้ง ถูกให้มีแห้ง ซ้อนก็มีทัน
โอ้ แม่มดได้แต่แมงหลาย
ได้หน่อยนึง
แม่มดมันคือมือจ้ะ
ว้า มันขี้คร้านเนาะ เอาเกือบมาบดก่อน
มีเก็บเกือบบักน้ำมันนะ
ไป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  ได้หลายแล้ว พอแล้ว ตอนก็ได้หลายแล้ว
เออ ดีแซ่บกิน อ่ะ มือก็มือ
ไปเอาแม่ทางคุณหน่อย มันอยู่ไหน
มีเฮ้ย เด็ดเลยเหรอ
ไปเอาเพื่อนมันละดูแล้วก็
ไปให้ลูกให้หลานลงไปบัดนี้ ข่อยได้หลายแล้ว ข่อยได้หลายแล้วพุ่น หลานก็
นี่มันเว้าเป็น
อ้าว ไปพุ่นได้หลายแล้ว หลานก็อยากมา โอ้ย มันบ่ถืกจังใดเนาะ มันได้หลายแท้ดู ป๊าด งามงามงาม ลูกออดลูกกบทั้งเบิด พุ่น กินฮอดบ่เบิดพุ่นแล้วเนาะ ผู้โอ้ยสวยอยู่
งามเนาะ
โอ้ยสวยอยู่
กบก็งาม
โอ้ พอแล้ว เอาอันนี้ก่อน เอาสะดุ้งขึ้นมาหื้อก่อนเด้อ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ลูกกบมาแล้วแหล้ว คันมีสะดุ้งเนาะ คันสอนเอามันก็บ่งามแล้ว นี่แค่สะดุ้งเอา โอ้ย บอกให้เขาแก่อยู่ เขาก็บ่แก่ ได้อยู่ลูกกบน่ะ มันมีพันธุ์อันนี้น่ะเนาะ ลูกกบมันใหญ่แล้ว พอแล้ว พอแล้ว เขากิน เขาทานที่ละกันนะ แบบไหน คือแบบนี้บ่ ก็ได้อยู่
มันก็สวยนะ กินเนาะ
อันนี้แงนด้วย
แห้งก็นี่ดูเถอะนั่นนี่แห้งอะเนาะ
มันแห้งซะก่อน เก็บเครื่องเก็บของซะก่อน น้ำสิต้มก่อน เมื่อหลังอีกสักก่อนดอก
แก่จะลุงพัดเจอล้มย่านพะโล้อัน
ไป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  เก็บเครื่องเก็บของเก็บเครื่องเก็บของ เมื่อละบัดสิคำยุ่งกัด เอาหลายๆยุ่งกัดได้ บีบบ่เบิดได้
แบกเด้อจะลุงนะ
เออ ให้ไปอยู่แบกคือเก่านั่นละ
คือแบกบ่ได้
เออ ไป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  กันพ่อหมดแล้วก็เมื่อ ยังบ่พ่อก็สอนอีก ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว คุณน้องห้ามน้อง ที่หาอยู่หากินเนาะ นี่ละมาดำหน้าแล้วก็ เอาแล้ว เอาแล้วบ่อันสะดุ้งอันนึงนะ
เอาละได้
เอาแล้วก็ไปหา
โอ้คือปวดจะป่าเลยละ
เอาขาก่อน
เอาแล้วลงไปล้างเอาเด้อไปยูท่าแท่ละเบะน่ะ
ปลดแล้วปลดแล้ว
อันนั้นมันน่ะ
เมื่อท่านได้เมื่อดอกถาอยู่
บนเหรอเฮ้ยบนนี่จ้ะ
ค่อยเอาตัวจะดุ้งไปให้ซึ่งเจ้าแบกตัวนี้นะ
ลูกกบลูกเขียดนี่แหละหาอยู่หากินดำหน้าแล้วก็ห้องแอ๊ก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 แล้ว เขียดสะแอะ
เอาลง เอาลงไปล่าง
เดี๋ยวคอยตั้งนี่ซะก่อน ยังบ่ท่านได้ ล่าง เอาขามันลงก่อน ขามันลงไปล่างแล้วก็อันเสือกมัดเดี๋ยวจะอยู่ใสแล้ว
เดี๋ยว
เสือกมัดขานะ
เดินถุงมันก็ได้หรือว่าซื้อมา
ไม่ไกลเรากินไว้ใส
ถุงสะพายกันนะ กันเอามา
กินไว้ใสหนอ
เอ็ดอันนี้
มัดขา
จะลุงสลิงอันหนึงเด้อสามี
มาหลายบ่
เอามาสองอันหนึงบ่สลิง
ข่อยบ่ได้เอาสลิงเลยได้ข่อยบ่มี
บ่
ได้เอาจะลุง
เขาค่อยก็ไปอยู่แล้วเนาะเอามา
เออ
เออ แสดงตลาดเพิ่นเอามาสิไม่เห็นแล้ว
บ่มีได้ ข่อยมีแต่
โอ้ยครับแต่เพิ่นมีเป็นยังมาซ้อนอยู่
กันก็คัดนะ
เจ็บปวดค้ำมาแล้ว
ข่อยบ่มีหอดสะดุ้งข่อยบ่มีหอดอิหยัง สลิงก็บ่มี สะดุ้งก็บ่มี
โอ้ยจนจะลุงว่าเราไปซื้อสีนี้นะ และฝนมัน มีแห้งอัน
มัดขาแล้ว
น้ำนี้มันแห้งก็ค้ำแล้ว
เจ้าไปทาคอยอยู่พุ่นละขี่รถ เอา ล่างให้แล้วอย่าเฝ้าหลาย ไปไปไปได้อยู่ได้กินแล้วกะ ลงไปล่างซะก่อนขาก็ได้ ขากระดำ นี่แหละน้องสาที่เฮามาสอน สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเด้อ เมื่อหาเห็ดแรงเห็ดง่ายก่อนได้ละ ลูกกบลูกเขียดกระดำหน้ากระหุ่มแล้วพุ่นโอ้ยงามคือหยังนี่ สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วแบกเมื่อแล้ว ดีกว่าบ่มาแน่นี่ละ หาอยู่หากิน ต้นกล้ากันยังหลาย ไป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  นี่ละสวนปอสวนมันที่หาอยู่หากิน ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ